อืม
กินนี่ยังกันครับ มีคนละขวดคนละขวด
อ้าย เอาลองเบิ่งติล่ะ อย่าได้บ่ถาม
สวนเกษตรผสมครูอ้อม
แซ่บ แซ่บบ่ ของโปรดประโยชน์เยอะเนี่ยกินเข้าไป บำรุงสายตาบำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณเมืองนี่ นี่เห็นบ่
อ
ลูกสาวคู่เนี่ย
ื ม
น่าสิมาสวนแล้ว <laughs> แจ็คแซ่บบ่แซ่บ
อืม
โมเมนต์เราขาวข้ามึง
อืม
น้ำบักนาว
อืม
นิสัย เอา
ก็เขาห่วงอะ
เมียา อายอายเพื่อนในลูก โอ้ยนี่ก็ได้จักแม่นยัง
อาจารย์คิดอีหยังครับ
ครู่คิดว่านะ ถ้าเขาสิเปลี่ยนเด็กน้อยวัยรุ่นซุมื้อนี้เนี่ย เขาจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเขาว่า เขาจะต้อง บ่มีความอยากอาย ในความเป็นลูกชาวนา เนี่ยเห็นบ่ เขามีความเก่งกล้าทางด้านเทคโนโลยี โซเชียลในโลกของเขาเนี่ยเขาทันบ่เขาบ่ทันเขาดอก เพราะฉะนั้นครู่ว่าเนี่ยเขาจะต้องอาศัยซุมนี่แหละที่เขาเก่งนี่แหละเอามาต่อยอดมาซอยสนับสนุนกันเนี่ยครู่ว่ามันจะสิไปได้ชาวนาเขานี่
ก็ไลฟ์สดขายออนไลน์สิพ่อ ถ้าทำนานหนูไม่ถนัดแต่สุดจัดเรื่องขายออนไลน์นะคะ
อืม ดีกว่าไปนั่งจีบผู้ไปวันๆนะเมย่า
พี่คะ
มาช่วยพ่อดีกว่าใช่ไหมคะพ่อ
อืมแต่มันก็เป็นทางหนึ่ง แต่พอว่าเนี่ยจึงได้ก็สร้างเขาต้องเฮ็ดให้มันได้มาตรฐานก่อนเด้แม่นบ่ ก็คือจังเฮาเนี่ยเฮาก็อยากกินของดีๆเขาเฮาอยากกินของดีๆผลงานผลผลิตเฮาก็อยากได้ดีๆ เพราะฉะนั้นเวลาขายเนี่ยพอว่าเนี่ยจะต้องรักษามาตรฐานและก็คุณภาพเด้แม่นบ่
ครับ
อืม
อืมถ้าเป็นเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐานเนี่ยให้หญิงจัดการดีกว่าค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าหญิงเองเนี่ยก็มีเพื่อนที่อยู่สายโภชนาการค่อนข้างเยอะค่ะไม่น่ามีปัญหาค่ะพ่อ
เก่งสุดๆ
ครูบ่
ครับครับ <laughs> โอ้โหข้าน้อยขอคารวะ
<laughs> อ่าตาม้
โอ อาจารย์ครับผมมีหยังสิขอ
เอาว่ามา
มาดูดูได้ป่ะครับ
เอาก็ได้ตัวสิเป็นอีหยังยินดีต้อนรับเสมอ
อื ม
สำหรับออฟนะครู่ผมมีปัญหาอย่างเลย
ครับ
เอา เออ แต่ครู่มาคิดใหม่แล้ววะ โดนๆมาเธอก็ได้ดิ น้ำมันกับแพงข้าวกับแพงบักนาวกับแพงอิหยังมันกับแพง ไม่ต้องมากอะไรดอกโดนๆค่อยมาเธอนึงโดนๆค่อยพ่อกับเธอนึงอีหล่ะ <laughs> นอน มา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 พอว่า ไปนอนไปนอนพักผ่อนเดี๋ยวเด้อ จำไว้เด้อ โดนๆพ่อกันเธอนึง บ่ต้องมาดูบ่ต้องมาดูบ่ต้องมาดูมาลูกมา อุ้ย
เดี๋ยว เอาอาจารย์ ยังแจงอยู่ที่นอนยังไหน
เดี๋ยวมันก็คำเอง <laughs> เดี๋ยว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 มึงสิไปใส่
เข้าบ้าน
มึงเศร้ามาทางไหน
ทางพุ่นครับ
ไปทางคุณเลย บทสรุปสุดท้ายสำหรับ การติดตามปัญหาของ ชาวนาซึ่ง ทุกท่านก็ทราบดีนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวชาวนามุมมองของชาวนาเองภาครัฐก็ดีสถาบันองค์กรหรืออะไรก็ตามมองปัญหามาที่ชาวนาด้วย คำอธิบายในชุดเดียวกันก็คือ วิกฤตของชาวนาไทย ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เราตามปัญหานี้นะครับเราก็ พบว่าวิธีการแก้ปัญหาอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปธรรมก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ก็คือนักวิชาการกลุ่มหนึ่งแล้วก็นักวิชาการเครือข่าย ก็ได้ร่วมกันเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน นอกจากนั้นก็ยังไม่พอนักวิชาการเหล่านั้นยังไปหาผู้ปฏิบัติที่ ปฏิบัติจริงจากตัวชาวนาจากภูมิปัญญาเพื่อที่จะมาร่วมกันพูดคุยที่เราเรียกว่ามาอบรมเชิงปฏิบัติการ
ปัญหาที่ชาวนาเจอเนี่ยมันมีปัญหาหลากหลายด้านนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนอย่างเดียวแต่มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของทักษะในเรื่องของกระบวนการผลิตกระบวนการแปรรูปกระบวนการตลาดนะคะแล้วก็ภาพรวมหลายด้านที่ชาวนากำลังประสบปัญหา นะคะฉะนั้นมหาลัยของเราเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในมหาลัยที่ ลุกขึ้นมาแล้วก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะคะเราจึงร่วมมือกันกับห้ามหาลัยนะคะในเขตอีสาน
ก็จริงๆโครงการนี้ก็เป็นการรวมนักวิชาการหลายๆศาสตร์เข้ามาด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นของดิฉันก็เป็นทางศาสตร์ทางการศึกษานะคะถ้ามองก็คือเป็นมุมมองทางด้านถ้ามองทางด้านการศึกษาแต่ก่อนก็จะเป็นในเรื่องของยุคเกษตรกรรมนะคะก็คือว่าผลิตเพื่อแลกเปลี่ยนผลิตเพื่อสร้างกำลังคนที่ที่แลกเปลี่ยนสินค้ายังไม่ได้มีการ ดิ้นรนทางด้านอุตสาหกรรมมากนัก
โครงการนี้นะคะจะมองเรื่องกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแต่ทีนี้เราก็มองเป็นสองส่วนก็คือถ้าให้แค่องค์ความรู้เนี่ยค่ะ กระบวนการปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากฉะนั้นเราถึงใช้ตั้งแต่การให้องค์ความรู้แล้วก็ให้ทักษะ แล้วก็ให้ลองปฏิบัติ นะคะกระบวนการเริ่มตั้งแต่การเตรียมเมล็ดพันธุ์ มาเตรียมดินเตรียมแปลงนะคะการปลูกการดูแลรักษาจนถึงการเก็บเกี่ยวแล้วก็การจัดเก็บนะคะจะครบวงจรทั้งหมดแล้วในทุกๆกระบวนการเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งองค์ความรู้ที่มาจากหลากหลายไม่ว่าองค์เป็นเป็นองค์ความรู้จาก วิชาการองค์ความรู้จากภูมิปัญญา
คือตอนนี้เนี่ยผมดูด้วยต้นทุนของเกษตรกรนะครับผมแนะนำ ไปสามเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องแหนแดงนะฮะสองเรื่องใบไม้บำรุงดินสามเรื่องการใช้จุลินทรีย์ เพื่อที่จะไปขยายจุลินทรีย์แล้วเอาไปใช้ต่อ แล้วคิดว่ามันอยู่ในความสนใจของเกษตรกรกลุ่มนี้นะครับที่ที่เข้ามารับความรู้ในแล้วอบรมไปเนี่ย
การทำงานกับเครือข่ายนี้เราเห็นตัวผู้นำในการที่จะไปกระจายความคิดแล้วก็สร้างให้เกิดพลังทางสังคมคือเราเคลื่อนงานแบบในเชิงความคิดด้วยแล้วก็ในเชิงที่จะปฏิบัติไปด้วยกันด้วยแล้วก็เราจะเห็นว่าคือถ้าเกิด พี่น้องเกษตรกรมามาช่วยกัน มาช่วยกันเคลื่อนเคลื่อนการไปสู่เกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาจะสามารถ สร้างแรงจูงใจให้แล้วก็คิดคิดว่าเขาจะไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองไม่ต้องต่อสู้กับหลายๆอย่างที่ที่จะขัดขวางในเรื่องของการไปสู่แนวคิดแบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็ทำข้าวอินทรีย์ค่ะ
จากความคาดหวังของผมเนาะ อ่าเฮาอบรมกันนะสามสามสี่เทื่อแล้วพ้อกันสามสี่เทื่อแล้ว ถ้าคนที่เขาบ่สนใจเลยเนี่ยเขาคือสิพ้อกันแต่รอบแรกค่ะ
ผู้ลางคนนี่ลางเทื่อเพิ่นบ่ทันเปิดใจเนาะเพิ่นก็มาเอ๊ะเขาชวนมาหยังก็ลองมาเบิ่งแต่พอหมู่เฮามาหลายๆคนแต่ละหม้องพ้อปัญหาปุ๊บพอได้คุยกันเฮ้ยแบบนี้ก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ต่อยอดบ่ได้หยังจังซี่เฮาบ่ฮู้ว่าอ๋อมันต้องเฮ็ดจังซี่ต่อไปอีกพอเขามาบอกโอ้แบบนี้บ่มันก็ง่ายอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ไปเบิ่งนาเบิ่งหยังเรื่อยครับพันเขาบ่ห่วงเขาใหญ่ๆเฮาเห็นอยู่แล้วแต่กี้แต่หั้งบ่ได้เก็บมาตกกาจังซี่บ่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังซี่นะครับพอมันได้มาปุ๊บได้คุยกันแต่ละคนคุยกันก็เออเจ้าเฮ็ดแบบนี้เด้อมันดีเด้ข้อยว่าแต่ละคนเอาปัญหามาคุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเพิ่นมาสอนเมื่อให้ความรู้ปุ๊บนี่เออมันก็เกิดการแบบว่า ตื่นตื่นโตนะครับตื่นโตอยากจะเฮ็ดแล้วจังซี่นะครับ
ส่วนคนหลายคนเขาบ่มานี่ก็ถือว่าเขาเสียโอกาส เพราะว่าพอมาถึงแล้วเฮาได้ฮู้ถึงการมื้อวานเนาะมื้อวานก็ได้คัดเขาตั้งแต่คัดเขาฮู้เบิ่งว่าเขาตัวใดมันควรที่ สิเอาไว้ทำพันธุ์รวมไปถึงว่า แค่ดำแค่ต้นเดียวนี่ มันก็เฮ็ดให้เขาแตกกอถึงสิบห้า สิบหกต้น
ก็สิบอกหน้าข้างเคียง ข้างเคียงเพิ่นว่าบ่ต้องไปซื้อพันธุ์เขาเด้อนี่หม่องมันงามๆเจ้านี่เกี่ยวไว้เลยเก็บไว้เลยนะครับเอามาคัดเองเลยอย่างก็สิถ่ายทอดครับ
เริ่มแรก ต้องเฮาก่อนครับ อย่าเพิ่มไปบอกคนอื่น ถ้าเขาถามก็บอกอยู่แต่ว่าอันดับแรกต้องเริ่มที่เฮาเพราะว่า บอกตรงๆว่าหมู่ผมเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ แล้ว คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่หน้าข้างเคียงเขาบ่ค่อยเชื่อเฮา เฮ็ดจังใดเฮาสิเฮ็ดให้เขาเห็น ต้องเริ่มที่เฮาครับเพราะว่าซุมื้อนี่เขาก็ยังว่า พวก รุ่นใหม่พี่บ้าเกษตรพี่บ้า ไปขุดเห็นยังหน้าไปเกตเห็นยังหน้า หน้ามันก็ติดคลองมันก็ดีๆอยู่แล้วได้เขาอยู่แล้วไปปลูกหยังไม้ไผ่ไปปลูกหยังนั่นปลูกหยังนี่จังซี่นะครับต้องเริ่มที่เฮาครับอย่าเพิ่มไปเริ่มคนอื่น
มาเข้าโครงการนี้หวังว่า เฮาเฮ็ดเฮาสิได้ลดต้นทุน เพราะว่าเพิ่นสอนให้เฮ็ดไอ้เกษตรอินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์ ไอ้พวกฉีดแมลงมาหยังเพิ่นก็บ่เอาเคมีมาฉีดฉันอยากให้มีต่อไปไปเรื่อยๆอยากให้ เฮ็ดได้ทุกคนแห่งดีจ้ะเพราะว่ามันลดต้นทุน แล้วก็ปุ๋ยเคมีเฮาก็สิบ่ได้ใส่ พวกยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าฆ่าหยังเฮาก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าเฮาห่มดินไว้เลย
โครงการนี้กำลังมุ่งเน้นนะครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะเป็นการยกระดับของตัวเกษตรกร วิถีชีวิตเกษตรกร รายได้ของเกษตรกรให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ทางออกในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าหนึ่งชาวนาจะต้อง ตัดสินใจว่า คุณจะ ถอยหลังกลับไหม หรือคุณจะเดินหน้าต่อทั้งๆทที่จะเดินหน้าต่อรู้แล้วชะตากรรมแล้วว่าหลุมฝังศพรออยู่ข้างหน้าแล้วคุณจะเดินไปตายหรือคุณจะถอยหลังกลับมาและหาทางออกให้กับตัวเองใหม่เพื่อชีวิตรอดของตัวเองจะเลือกเอาตายข้างหน้าหรือว่าจะมีชีวิตต่ออยู่จะเอาแบบไหนตอนนี้เขาต้องเป็นคนตัดสิน
หลังจากที่ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้นะครับก็เห็นว่าเกษตรกรเนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ นะครับในหลายๆคนนี้ก็เห็นแล้วว่าเขาได้องค์ความรู้ตัวนี้ไปและก็อยากที่จะไปปรับใช้องค์ความรู้นี้กับการทำการเกษตรการปลูกข้าวของตนเองนะครับต่อไปมันจะเป็นเรื่องของกระบวนการการผลักดันให้การนำเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยนำมาปรับใช้ซึ่งมันก็เป็นระยะต่อไปนะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเงื่อนไขระดับครัวเรือนเกษตรกรจะเป็นตัวกำหนดว่าเกษตรกรจะทำหรือไม่ทำอะไร
โอ้รุ่นใหม่ๆนี่คือมันก็ดี เพราะ มันดีคือมีนักวิชาการ ให้เฮ็ดให้ทำ
โอ้ยฉันขอบคุณมากๆเลยจ้ะที่ให้โครงการที่ดีที่สุด คันมีโครงการนี้ไปเรื่อยๆประชาชนคงสิบ่อึดบ่อยากแล้วก็ลูกเต้าอยู่กรุงเทพก็คงสิลงมาอยู่บ้าน
หมู่บ้านเนี่ยมาฮอดจุดนี้มาฮอดทศวรรษนี้ <laughs> ศตวรรษนี้อาจสิไทบ้านอาจสิบ่ฮู้ว่า รุ่นใหม่บ่ฮู้ว่าบ้านเจ้าของเหลือพื้นหยัง กับโรงเรียนมี ขบวนการพวกนี้ก็สิเฮ็ดให้การ สืบทอดความรู้ว่า บ้านเจ้าของมีทรัพยากรชีวภาพหยังทรัพยากรพันธุกรรมที่มีคุณค่าสิมีสมุนไพรหลายอย่างที่ ความรู้อยู่กับคนอายุแปดสิบ แล้วกำลังสิหายไป อันเนี้ยถ้า ถึงจุดหนึ่งชุมชนเข้าใจตระหนักมีคนลงมือปฏิบัติแล้วก็เชื่อมโยงความรู้พวกนี้กับกับเด็กน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรสิเฮ็ดครับ
จริงๆเรามองไปที่เด็กรุ่นใหม่ นะคะถ้าเราสามารถพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ให้เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพและก็พิถีพิถันในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน นะคะมันก็จะส่งผลต่อการต่อข้าวที่มีคุณภาพของไทยอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ค่ะฉะนั้นกระบวนการพัฒนาเนี่ยอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก เด็กที่เป็นลูกหลานของชาวนาให้เขาได้ซึมซับให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้ปรับเปลี่ยนวิธี นะคะแล้วมันก็จะสามารถส่งผลต่อเรื่องของการ ผลิตข้าวที่มีคุณภาพในอนาคต
ปัญหาของชาวนาไทยหรือวิกฤตชาวนาไทยเนี่ยมันไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่เดียวดาย อย่างน้อยที่สุดการจุดประกายจากมหาลัยเล็กๆแห่งนี้ก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งที่ได้สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเขาลุกขึ้นมาเพื่อที่จะหาทางออกส่วนทางออกนั้นไม่ใช่ทางออกของนักวิชาการที่มาพูดเท่านั้นมันยังหมายถึงการเปลี่ยนความคิด เหมือนที่ทุกคนทราบว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงชาวนาควรจะเปลี่ยนแปลงอะไร จากชาวนาเองจากใครต่อใครก็สะท้อนออกมาว่าการเปลี่ยนแปลงชาวนาที่ยากที่สุดและประสบความสำเร็จถ้าเปลี่ยนได้ก็คือ การเปลี่ยนวิธีคิดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือการนำเสนอให้เห็นการ ต่อสู้ระหว่างความคิดที่เหมือนที่ต่างกันหลายๆอย่างเพื่อระดมความคิดสุดท้ายความคิดนี้อาจจะมีผลที่เราหวังร่วมกันอยู่ข้างหน้าก็คือ เปลี่ยนความคิดแล้วมันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมและวันนั้นเราจะมองว่า ชาวนาเราจะเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของชาวนาที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการแล้วก็จะเป็นชาวนาที่มั่งคั่งยั่งยืนต่อไปครับ
ช่วงสืบสานศิลป์
นี่แหละพี่น้องคะเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนค่ะสุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ฟ้อน อันสุราเหล้ากินเมาเราหัวมวนขนาดสินวลอยู่เลยหัวยิ้มอยู่บ่เศร้า อันสุราเหล้ากินเมาเราห้องโหกินบ่โหบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นขายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ละขอกำลังใจแน่เด้อค่ะ เมื่อนี้เบลพรประภา ออกมาลำให้น้ำทรง พ่อแม่ปู่ศาสตร์ลง เสียงปรบมือดังสวดสวดขอเสียงปรบมือดังๆเนี่ยค่ะ หมู่เฮาจวดมวนนำกัน ในวันนี้โอ้ ย โอ้ยแฟนฟังเอ่ยละเด้อ ช่วงแรกกับน้องดังแดนเซอร์ของเราสวดๆให้แดนเซอร์จักบาทเนี่ยค่ะ หมอลำน้องใหม่ยังคอยแรงใจจากแฟนทั่วทุกทิศแดนขอจงอย่าได้ลืมไหลจำได้ไหมน้อแฟนฟังที่อยู่ไกลไกลขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเรื่อยมาวิวพรประภาฝากเสียงลำลอยมาย้ำเตือนอย่าได้ลืมเลือนหมอลำคนนี้เลยนะ ยังคงคิดถึงยังซาบซึ้งอยู่ทุกเวลาขอแฟนจงได้เมตตาพรประภา คนนี้นานนานอาเจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้ยเฮ้ย แฟนหลายบ้านที่เคยไปลำยังจำได้คือเก่าแฟนหลายบ้านที่เคยไปลำยังจำได้คือเก่ายังคิดถึงคิดหอดหมู่เจ้าคือเขาบ่เปลี่ยนแปลงแฟนบ่แรงวันมิตรไม่ตีความป่าดีที่แฟนฟังยังส่งเสริมเติมแต้มอย่าได้แหกให้สมเย็นคือเก่าขอมาพักจากเจ้าคือเขาเก่าลา ลืมเหลือยังยังจำได้ไหม ยังเฝ้าคอยแรงใจจากแฟนขอความเมตตาพรประภายังคงหนาแน่นขอฝากดวงใจไว้ในอ้อมใจของแฟนหมอลำจากเมืองขอนแก่นยังอยู่ในใจเรื่อยมา จากหัวใจหมอลำคนนี้ ยังยินดีสร้างสรรค์ผลงานเสียงลำเสียงแคนให้อยู่คู่แดนแผ่นดินอีสานสืบสานจะลงหมอลำมันคงอยู่ไปนานนานศิลปะการแสดงพื้นบ้านอุบลอีสานอย่าได้จางหาย ซอยเชียร์ไว้ขอบคุณหลายๆที่แฟนอยู่สู้ทรงซอยเชียร์ไว้ขอบคุณหลายๆที่แฟนอยู่สู้ทรงคอยดังพวกมงคือวาสนันเมืองไอ้เลือเรื่องขึ้นซื้อทักลำเพื่อของวันเดอละแม่นของฉันจังได้มาลับหลอกแฟนไอ้น้องอย่าเมินมองเปิดได้เป็นว่าหักหลายก็ซอยเชียร์จากทางยาได้หลากฟ้าปอย ความฝันอยู่ใส่นอเจ้าเสียเอาเสียงรับเป็นโอหากได้ยินแฟนยงรับโลกบ่ลำสู่แม่นบ่ถอยรักคนนี้แต่ให้รักค่อยๆรักได้น้อยแต่ให้รักนานๆขอความสงสารแน่เด้อทาน แน่เด้อ ทานเออละเด้อ เป็นก่อนล่ำทำข้าวทำข้าวพี่น้องค่ะชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่กับคอนเสิร์ตในช่วงแรกกับน้องบิวพรประภาสมสุขค่ะ เฮ้เฮ้ขอเสียงแดนเซอร์ดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณหลายๆค่ะ